แท็กซี่แท็กซี่ฮาเฮ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยขึ้นมาก่อนเอามาเอามาเอามาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย ไปไหนกันล่ะครับพี่
ไป ลพบุรีภาชีหาดใหญ่กันตังสงขลาสมิลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่เพชรบุรีหาดใหญ่หาดใหญ่สองครั้งแล้ว
อ๋อเออคือคือ <laughs> ผมไปสักที่เดียวอะครับพี่
ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยานะครับเออผมเคยไปแต่อยุธยาครับพี่
อืม นั่นแหละครับแบบย่อไปอยุธ
อ่าที่เดียวกัน
ถึงก่อน
ครับผมอ่า
น้องน้องนี่กวนกวนน้ำกันนะเนี่ย
โทษครับพี่
อืม อ๋อ
เออ พี่ครับ เออทำไมไปไกลจังฮะไปไปเที่ยวหรือเปล่าครับ
เฮ้ยน้องพี่มีไม่มีอารมณ์คุยว่ะอารมณ์ไม่ดีขับรถไปได้ไหมไม่ต้องคุยพี่คุย
ครับพี่ งั้นงั้นเดี๋ยวผมเปิดวิทยุให้พวกพี่ฟังแล้วกันนะครับจะ
เปิดเลย
โอ้ คลายเครียดกันนะครับ โอ้ อยากฟังเพลงแดนไม่มีด้วยมีข่าวฟังข่าวแล้วกันนะครับพี่ ฮะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ติดตามร่องรอยของขบวนการแก๊งปาหิน
โอ้
ซึ่งจากการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า ผู้ต้องสงสัยมีด้วยกันสองคน คนแรกมีรูปร่างเตี้ย อ้วน และขี้เหร่ อีกคนมีรูปร่างสูง หล่อ และขาว จากการแกะรอยเส้นทางการหลบหนีพบว่า ทั้งคู่อาจจะกำลังหลบหนีไปซ่อนตัวที่จังหวัดอยุธยา
เฮ้ยเฮ้ยน้อง ปิดปิดแล้วรำคาญว่ะไม่มีเพลงฟังแล้วปิดเถอะ
ครับพี่ อ่ามันไม่ฟังนะครับพี่นะฮะ
ปิด
ครับ
บอกอะไรพี่
เออ เออ คือคือคือถุงที่พกมา ถุงอะไรครับพี่ท่าทางจะหนัก <laughs> เหมือนกันครับ
หิน เอาสักก้อนไหม
โอ้โอ้โอ้ไม่ครับไม่ไม่ชอบหินครับ
อ๋อ
เออทำไมพวกพี่ถึง ไปไปทำงานอะไรกันแบบนี้ครับ ไม่ดีนะครับพี่
ไม่ดียังไงวะ ก็ทำอาชีพเนี้ยมันก็ทำมาตั้งนานแล้วอ่ะ
มันไม่เจริญนะครับทำแบบนี้พี่
เฮ้ยน้องพี่ทำมาหากินพี่ทำอาชีพนี้ทำมานานแล้วด้วยแล้วมันไม่เจริญได้ไงน้องพูดอย่างนี้เฮ้ยไม่ตบอารมณ์นะเนี่ย
เออที่ทำงานมาตั้งนานไม่เคยมีใครด่ามีพี่คนแรกนะเนี่ย
เออ
เล่นทำกันแบบนี้พี่คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยเรื่องตกยางออกเนี่ยฮะ
เดือดร้อนอะไรอ่ะอ้าวงานพวกนี้มันทำงานพวกนี้มันก็ต้องมีบ้างแหละเลือดตกยางออกต้องระวังตัวเองกันเองดิ
ใครรับผิดชอบ เออ
เออดิ
เออ
โอ้ งานสุจริตไปตั้งเยอะแยะไม่ทำ
เฮ้ยแล้วพี่ทำอาชีพนี้ไม่สุจริตยังไงวะถามหน่อยดิ
เออโอ้โหงั้นมันไปเลยลงไปรถไปเลย
เฮ้ยไล่ใครไล่ใครน้อง
ไปเองเลย ฮะก็ไล่สองตัวแหละ
เฮ้ยอะไรพี่นี่นั่งอยู่เฉยๆอยู่ๆก็มาไล่ลงงี้เหรอ
ไปไปแล้ว ผมไม่ชอบพวกแก๊งปลาหินไม่ชอบมันบาป
ปลาหินอะไรก็เลยเป็นร้อยใครปลาก็ปลาแล้ว
เออ
แน่แน่ใช้ของแพงปลาซะด้วย
นี่
เออ
พี่ทำอาชีพสุจริตนะพี่ทำอาชีพขายหินลับมีด
ฮะ ขายหินลับมีด
เออ
ใช่เนี่ย หินรับมีดเนี่ย
เออ
แสดงว่าที่ไปอยุธยานี่คือไปขายหินลับมีด
ไปขายหินลับมีด
ไม่ใช่พวกแก๊งปาหิน
โอ้น้องปัญญาอ่อนแล้วน้องนี่น้องพี่ไม่ปาใครหรอกแต่ถ้าน้องไม่ไปนี่พี่จะปาหัวน้องเป็นคนแรก
โอ้โหพี่ไปแล้วครับพี่
กามแหลมตะไบตะไบหินลับมีดตัวหน่อยไหม
โอ้ไม่ชอบผมใช้กระดาษทรายครับพี่
โอ้